สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่สี่เดือนแปดปีหกแปดนะครับผม นะหวยฮานอยนะ ไม่ได้ทำนานเลยเนาะ หายไปหลายวันเลย มา มาดูของวันนี้ครับผมนะ วันนี้เข้าแน่นอน มีมาแน่นอนวันนี้ หวยฮานอยนะครับสามนอยวันนี้ สามนอยวันนี้ก็จะเป็นเลขหกนะ นี่แหละทุกคนเหมือนหวยลาวเลยนะ เลขหกนะครับก็จะมี หกหนึ่ง หกสาม หกศูนย์ หกเก้า หกสี่ หก อ่า หก เจ็ดนะ หกแปด แล้วก็หกห้านะครับผมไม่มีแต่หกสองนะกับหกหก นะสำหรับรอบที่หนึ่งนะครับขอเน้นเป็นพิเศษนะพิเศษ นี่แหละทุกคนพิเศษกับปกตินี่แหละสองฮานอยนี่แหละนะพี่เอ่อ วี ไอ พี นะผมว่าไม่น่าจะมานะ ผมผมขอเน้นอ่าเป็นพิเศษแล้วก็ปกติแล้วกันเนาะ สองฮานอยนี่แหละขอให้มีหกมาละกันตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สำหรับตัวเน้น หก หนึ่ง หก สาม หก ศูนย์แล้วก็หก สี่นะครับนะ หวยฮานอยวันนี้ก็ สูตรเม็ดเดียววันนี้ก็จบไปแล้วหกกับ อ่า หกนะอ่าหก หกแน่นอนจ้ะมีหกมาแน่นอน ขอให้มาแล้วกัน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ